วันนี้ก็มีทอดมันกุ้งเจนะ งงนะจี้ เป๊ะไหม น่ารักด้วย ขั้นตอนการทำง่ายมากๆนะคะ แต่ใช้เวลานิดนึง เริ่มต้นกบก็จะ ใช้เต้าหู้ขาวนะ เต้าหู้ขาวเป็นแผ่นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กตำ นะ ใส่ชามผสมพักไว้ ต่อมากบใช้เห็ดออริจิเห็ดอ้วนนะนะ กบจะเรียกว่าเห็ดอ้วน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตำ แล้วเอาไปบีบน้ำน้องให้แห้ง ในเต้าหู้มีน้ำอยู่แล้วนะคะ บีบน้ำเห็ดให้แห้งสนิท เนาะ พอแห้งสนิทเนี่ย ไปผสมกับเต้าหู้มันจะพอดี แต่ถ้ามีน้ำเยอะเกินไปเราจะปั้นไม่ได้ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะ มันจะแตกนะคะ เสร็จแล้วพอได้สองส่วนนี้เสร็จ ผมก็ผสมแป้งสองอย่าง เป็นแป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวโพดอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส อ่าเจนะ แล้วก็พริกไทยสักประมาณครึ่งช้อนชา เกลือนิดนึง เศษหนึ่งส่วนสี่ พอแล้วกลัวเค็ม นะคะ นวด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 ให้เนียน เสร็จแล้วกบก็ลืมใส่ กบอยากให้มันเหมือนทอดมันกุ้ง กบก็เลยใส่แครอทสับลงไปด้วย เห็นไหม เป็นสีแดงๆน้อยๆ ทอดมันกุ้งเจของกบจะมีสีแดงน้อยๆ มุมนี้เห็นชัดกว่า เห็นไหม เหมือนทอดมันกุ้งจริงๆเลย แครอทสับกบใส่ไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะได้นะคะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นขนาดสักลูกปิงปอง กดให้แบนนิดนึง ทำรูตรงกลาง แล้วไปเคล้าแป้งขนมปัง ระหว่างนั้นเราก็ตั้งน้ำมันรอ ใช้ไฟอ่อนนะ ทำไมจะต้องมีรูตรงกลาง เหตุผลเพราะว่าเกล็ดขนมปังเป็นอะไรที่ไหม้ไวมาก นะคะ การทำรูตรงกลางจะทำให้น้ำมันเข้าถึงทั่วถึงทั้งชิ้น ทั้งนอกและใน เพราะนั้นข้างนอกเราจะกรอบแล้วข้างในเราก็จะสุกพอดี นะ พอสุกเสร็จเสด็จน้ำมันพักไว้แล้วก็มาทำบ๊วยเจี่ย บ๊วยเจี่ยเนี่ยนะคะทำง่ายมากๆนะ ส่วนประกอบคือกบใช้น้ำบ๊วย หนึ่งช้อนโต๊ะ บ๊วยหนึ่งเม็ด น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะ ตั้งไฟอ่อนคนเข้าด้วยกันนะคะ จนน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว อ่า ทีนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการชิมรส เห็นความกรอบนะ เนื้อในเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม จะมีความเค็มอ่อนๆนะคะ หอม เกล็ดขนมปังทอดอย่างรุนแรง แล้วหนึ่งนะ สอง แล้วก็จิ้มบ๊วยเจี่ย บ๊วยเจี่ยบ้านๆทำเอง อือหือ อร่อยมาก จะมีความเปรี้ยวหวาน เข้ากัน เข้ากัน ลองดูนะ จานนี้ กินเจ ไม่จำเจ แบบเท่ๆ กับช่างกบ ลองลอง